ชื่นใจก่อน อ๋อชื่นใจกับบัวบานที่เป็นห่วงนะครับ เดี๋ยวหาเรื่องแกล้งกันครับ จะแกล้งอะไรดีวันนี้เนี่ย
จำจิตโมจำใจ
อยู่อยู่อยู่หลังบ้านครับนุ่นหลังบ้านนุ่น เย้ โหผู้จัดการเรานี่นิ่งนะครับวันนี้
ก็ยืนดูไง
จินดูอะไรครับอ๋อให้เขาฝึก
ยืนให้กำลังใจเออ
ให้กำลังใจฮะ คนนี้
คือว่าให้ขวดหลายนี่
อืม แมนอยู่ เอ้า ควานใหม่ครับมาแล้ว
มาแล้ว
อืม
นู่นไงมาแล้ว
เอามาแล้วบุญหลายจะเป็นผู้จัดการใช่ไหมครับ เป็นผมให้เป็นผู้จัดการนะครับผมจะ คุณต้องคอยดูเช็คลงช้างให้มันสะอาดสะอาดนะครับ คุณเป็นผู้จัดการ
คุณไปไหน
ฮะ เอามีระบบตอกวงตอกบัตรอะไรอย่างเงี้ยเออ ตื่นมา
ฮ่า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 
นี่คุณตาจะ ยังยังไม่ได้เอาช้างเข้าเลยคุณตา
อืมไปทำขี่ช้างก่อน
เออคุณตาจะกำกับดูแลใช่ไหมวันนี้
อืมใช่
ฝึกควานใหม่เขา
อืม
จับ ช้างของเราแต่ว่าเขาจะมีทักษะมาแหละแต่ว่าฝึก
อ่า อืม
เข้าฝึกอะไรก่อนใช่ไหม
ฝึกทั้งควานใหม่และควานเก่าด้วย
ไหนควานเก่าคนไหนครับ
เสือลายนะ
เสียลาย
อืม เขาช้างเขาช้างเขาแต่ข้างซ้าย
ควานเก่า ควานเก่า
แต่ข้างซ้ายเหรอ
โอ้ทำหน้าเบิร์ดอีกโอ้ ควานเก่านี่โดน บายหัวทุกวันนะครับโอ้โห เฮ้ยดูนะครับนี่คนเลี้ยงพลอยทอง ใช่ไหมนี่
นี่ไงคนเหลือเปิด
ไม่รู้ไงนี่คนเลี้ยงร่วมไงอ๋อผมก็เลี้ยงด้วยแหละแต่ว่าให้บุญหลายจับบ่อยๆหน่อย
ไม่
เออ อ่ะ เชือกแรกครับจะให้เก็บ เอ่อของชื่นใจนะครับทักษะทุกอย่างควานมีหมดแล้วแหละแต่แค่เวลาการเปลี่ยนช้างก็ต้องมี ควานใหม่เข้ามาเอ้ยคุณตาคอยอยู่ดูแล นะครับเริ่มจาก ชื่นใจก่อน อ๋อชื่นใจกับบัวบานที่เป็นห่วงนะครับ ที่เหลือไพบูลย์คงจะไม่เป็นไร ใครจับก็ได้นะ อืม คุณหลาย ผู้จัดการหลายครับ ผู้จัดการหลายเอารถเข็นมาให้หน่อยครับผม นั่นเด้รถเข็นใหญ่นะ นั่นเด้ รถใสอยู่พุ่นพุ่น อืมชื่อนี่ เขาได้กับทุกคนนะครับชื่น
จำมะเด้อนี่มะไม่นะ
จำมาเด้อเออมาใหม่นะ
จำมะนะ
นั่นไม่กวาดไอ้นั่นปุงกี
จิตโมจำใจทางจำไว้อินมะ
ผู้จัดการครับผู้จัดการให้ผมหน่อย อืมมีมีดไว้นะครับ ไว้ตัดต้นกล้วยต้นอ้อย อ่า ชื่นต้องบอกว่าเวลากินนี่เขาจะเป็น
บานสวัสดีก่อนบาน
คนที่ห่วงๆประมาณว่า เอากล้วยมาให้เขาจะดึงเอาเอาหมดเลย
มามามาอาปากสวยๆอาปากยังไง
เออบัวบานหันตูดให้ครับไม่ใช่ว่ากลัวควานใหม่ครับ
อาปากอาปาก บัดดีก่อนบัดดีก่อนบัดดีครับเที่ยง
กลัวคุณตา พาผู้ใดมาความความรู้จัก
นี่เรียกควานใหม่นะ
บานนะ เดี๋ยวหาเรื่องแกล้งกันครับ จะแกล้งอะไรดีวันนี้เนี่ย
จำจิตไม่จำใจพุทธังจำไว้อิมะมะมะใหม่นะนี่ควานใหม่นะ
อืม
จำนะ
เออไว้นั่นแหละเดี๋ยวเขาสิเก็บเอง
นี่ควานใหม่นะ
อืม อืม
ไม่
มาไม่มาไม่
พุทธรยศนะมะไม่นะนี่ให้รักกัน
อืม เอาเอาเอามาให้หลายนี่เอามาให้เพิ่นลองเฮ็ดเบิ่ง
กันนะ
อืมคุณตาก็อยู่ใกล้ๆนะครับ บัวบานนี่ไม่รู้ว่าควานทำคิดว่าแขก เฮ้ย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 ไอ้วาทานมองเฮ้ย ผู้ใดวะ นี่
มะนะนี่คือมะ
อ่า
มะไม่
ผู้ใดอ่ะ
มะจากภูเก็ตนะนี่นะ
บัวบานกำลังงงอยู่ครับ
มาจากพัทยานะ
อืม ก็คือผู้ใดวะ แต่ว่าน่าจะโปะกับบ่แมน
มะเสื้อลายๆมาจากสตึก
ที่ว่าบุญหลายกับบ่ใช่
มะ
บุญหลายต้องใส่ชุดนอนไล่ไล่ตาตื่นมา
มะที่ใส่ชุดนอนในมะสตึก
ต้องวินหัว ว่าซะก่อน อ่า อ่า
อ๋อ มะใหม่นะคนใหม่นะ
ไม่นะ
ไอ้
อ่า
คนใหม่เขาเป็นควาน
อ่า นี่ครับมันยากตรงนี้ครับช้าง
จำไว้นะอย่าไป
เป็นไปได้แล้วก็ไม่อยากเปลี่ยนควานหรอก
ทรยศต่อเขาเขามาให้อาหารเรา ก็ได้เอาไม้ยังหลักไปนี่วะ
เขามีเหตุ เหตุจำเป็นเหตุส่วนตัว
นี่เขาเรียกว่ามะไม้คือว่า
เอาบุญหลาย บุญหลายไม่มายืน cover เหรอบุญหลาย บอไปยืนเขาเรียกว่า cover แปลว่าไปยืนข้างๆไปยืนเออ โอ้โหอุตส่าห์ให้ ควานเก่ามายืนดูนะครับ บัวบานกำลังชงชัยเลยผู้ใดวะ โอ้โหแต่ว่ามี คุณตาในการดูอยู่นะฮะ อืม บอกแล้วว่าทักษะทุกอย่างนี่คงไม่ต้องบอกนะครับ อยู่ที่
ทำเด้อนี่ควานคนใหม่เด้อ
อืม
จำมะ
ทีนี้ก็ต้องมาดูการเอาใจใส่เลยว่าการ
จำจิตไม่จำใจพุทธังจำไว้อุหิมะมะจำมะจำหมอจำควาน
อยู่ดูแลช้างอยู่คุมช้าง
อืม
นะครับ
อย่ากบฏทรยศต่อมะต่อหมอต่อควานสร้างแสนดูน่ารัก
อืม
บอกง่ายฟังความ คือมะคือควาน สร้างลื่นขออย่าเป็นกระโดลื่นผา
พุ่งก็ว่าไม่นั่นแหละ
สร้างแสนดู
อ่ะประมาณนิ่งครับ หันตูดไม่ใช่อะไรครับหันตูดให้คุณตา อืม ว่ารถใหญ่มันรถบุหลาย รถเข็นใหญ่ไหมเพื่อน รถนี้มันไปหลายรอบดิ อืมกำลังมองหน้าอยู่
มันจกเสแล้ว
เอ๊ะลายบัวบานขวด อ่า
คนนี่จกคน
อืม
หูหอนตา
อืม
โอ้สั่นล่ะดม
คู่คู่กัน
ไปเขาเองสั่นเอง เขาฝึกให้ดมคน
อะไรครับคุณตาครับ
อะไรครับ
ครับ
มีอะไร
นี่ครับดูบัวบานสงสัยใช่ไหมปกติวะ
บัวบานเขาก็ อย่างนั้นแหละนิสัยเขาเป็นอย่างนี้แหละเขาชอบดมชอบดมกลิ่นคนใหม่
อืม
มาจากไหน
อืม
เออชื่ออะไร
ยิ่ง ยิ่งเป็นผู้สาวนี่ชอบดมมากเลยครับบัวบาน
เออชอบดม ถ้าเป็นสาวๆเขาก็ชอบดมแก้ม
อืม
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 เป็นอย่างนั้นเขาน่ะนิสัยเขาเป็นอย่างนั้น รถเนี่ยมันน้อยพลวะ
ผู้จัดการครับรถเข็นใหญ่จัดจัดหน่อยครับผู้จัดการครับ
เอารถใหญ่มาเลยอันนี้มันน้อยละใส่พอได้ดอกอืม
ผู้จัดการไหนผู้จัดการนิ่งนะวันนี้ผู้จัดการนะเฮ้ย
อื ม
ยิ้มออกเลยผู้จัดการนะ
อ่า
เออต้องต้องเก็บเอง
อ่าอ่า
ผู้จัดการหลายเลย
ต้องต้องให้ ต้องให้ผู้จัดการทำให้ดูก่อน
อืม
อ่า ทำยังไงมันจะสะอาดผู้จัดการจัดการเองถอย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 หน่อย พอแล้วสัมผัสแค่นี้ก็เอาแล้วไม่ต้องมากมาย อืม
อืม ต่อไปก็จะพายบัว เดินครับไปนู่นไปนี่ทำความคุ้นเคยก่อน
อ่าเขาเอาขี่เพน อย่าไปจบเขา
อืม บานงงเอ๊ะใครวะ
ทำความสะอาดให้
ไม่เกรงใจคุณตานี่ ใส่เดียวแล้วนะ การเลี้ยงช้างนี่
เอาหน้าเอารถไงซะเอารถไงผมรถไงเข้ามา
ไม่ ไม่ได้ยากเลยนะครับ เพราะว่า
สะอาดก่อนถอยถอยถอยวัดอย่าไปกวนคนอยู่ซื่อๆเนี่ย
ช้าง <laughs> คุณตาสะกิดที่สะดุ้ง เพราะว่าอะไรนะ ผมจะพูดแล้วว่า เราเราไม่ใช่เหมือนที่อยู่แถวปางช้างอะไรเงี้ย ช้างเราไม่ได้ แต่ก่อนอะคนเลี้ยงช้างตื่นเช้ามาเลี้ยงช้างอาบช้างไอ้ล้างช้างเกี่ยวหญ้า เราต้องอยู่กับช้างเชือกนั้นไปทั้งวันเพราะว่าเราต้อง ขี่ต้อง ต้องใส่แยงหรือว่าต้องเอ่อเป็นช้างแท็กซี่หรือช้างแสดง ที่เราต้องใช้เขาแสดงโชว์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะ หรือว่าใช้เขา หรือว่าเราอยู่กับเขานู่นนี่นั่นหรือว่าเป็นเดิน เอ่อเป็นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะครับหรือเขาพูดกันเข้าใจในภาษาเราชาวช้างว่า เลี้ยงช้างแบบโลกสวยนะครับก็คือ ต้องคอยกำกับดูแลช้างครับแต่นี่คือ แค่เราเอาช้างไปผูก ตื่นเช้ามากวาดขยะ เอาช้างไปผูกนะครับหนึ่งสองสาม อ่าแล้วก็ ไม่ได้ไปไหนนะครับนั่งเฝ้าทั้งวัน เย็นๆหรือเช้าๆอาจจะพาเดินบ้าง นี่ครับก็คือลักษณะงานมันต่างกัน
ความนักเลง
อืม ไปไหนมาไหนผมก็ไม่ได้ว่าครับแต่ว่าให้ดูให้ดูช้าง
เฮ้ย
ครับไม่ใช่ว่าให้คนที่ เขาไม่ได้รับหน้าที่เลี้ยงนะต้องคอยดู นะครับต้องมีความรับผิดชอบ นะ ต้องคุยกันนะ นี่กำลังสงสัย คุณตาพาใครมาวะโอ้โหตกใจครับสะดุ้งครับแม่ยังเชิงยังเชิงกัน เออยังเชิงเฮ้ย ทำไมเขารู้ภาษาช้างวะโอ้โหดูดูดีชื่นเรา แหม ชื่นอ่ะ แหม ไม่ลำบากครับอยู่ที่ซุ้มมี เอ่อ สับปะรดมีอะไรครับทุกอย่าง
สวัสดีครับ
อ่า หวังว่าจะอยู่กับนานๆนะครับคงจะไม่ต้อง เปลี่ยนควานบ่อยๆสิ่งหนึ่งเลยที่ เราหวังนะครับกับคนเลี้ยงก็คือความรับผิดชอบ ต่อหน้าที่แล้วก็การดูแลเอาใจใส่ช้างคอย
ใส่อะไรใส่ฟิล์มแข็ง
ฝึกคอย ดูแลเขาครับ กินดีอยู่ดีครับ
อ้าว นึกว่ากลับบ้านแล้วยังบอก
ยัง
อ๋อ นอนไหนเมื่อคืน
บ้านบ้านตาประจวบเหมือนเดิม
ฮะ
บ้านตาประจวบ
โอ้บ้านตาประจวบ นอนหลับดีไหมล่ะ
อืม ต่อไปก็ชื่นใจนะครับรอดูกัน ว่าจะเป็นจังไดตอนนี้บาบานผ่านไปบาบานลังแนมอยู่ กำลังข้องใจอยู่ว่า ไม่ใช่นะจับโต๊ะแล้วนี่เขาคือใคร
เมื่อวาน เพจ Elephant เขาถามว่าไม่เห็นมาเลยมาไหมเนี่ย เขาไปไหนไหม แอดมินมีเพจ
อยู่อยู่อยู่หลังบ้านครับนุ่นหลังบ้านนู่น
เอ้ย
เย้ ใช้ย่อยนะบัวเราเนี่ยนะนะ จับนิดนึงเอง ยังไม่ทำอะไรเลย อืม
วันนี้ทานมามามาแล้วยัง
มาแล้วจ้า
หันมามา
เนี่ยเอากี่ซองวันนี้ มามากี่ซองวันนี้
อืม
เห็นกินเมื่อวานน่ะเหมือนการอยมาก
อร่อยสิจ๊ะ
อ่า อ่าซองหมดเลยใช่ไหม
หมดเลย
โอ้กินได้ดี
เอ้า โหผู้จัดการเรานี่นิ่งนะครับวันนี้
อะไร ก็ยืนดูไง
จะดูอะไรครับอ๋อให้เขาฝึก
ยืนให้กำลังใจเออ
ให้กำลังใจฮะ คนนี้ ปลดเกษียณแล้วใช่ไหม <laughs> ไม่ ผมไม่ คุณนี่ปลดเกษียณแล้วใช่ไหม
แหม หน้าที่ยาวใหญ่อยู่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้คุณถือต่อไปผมจะไปเป็น คนสัมภาษณ์เขาเองก็ได้เอา
คืออะไร
นี่ผมสัมภาษณ์คุณรู้สึกไงครับมีคนมาดูแลบัวบานแทนคุณแล้ว
อ๋อก็รู้สึกดีใจอะ
ดีใจ โอ้โหดีใจขนาดนั้นเลยครับ แม่
เอา
ดีใจเหรอครับ
เออ
ดีใจว่าว่าไงครับ
ฮะ
ดีใจว่ายังไงครับ
ดีใจว่าไงอะ มีคันใหม่ก็มาเลี้ยงก็ดีเออก็จะได้ดูแลบัวบานดูแลชื่นใจแล้วก็ดูแล
อ๋อ อ๋อก็ดีจะได้ดูแลบัวบาน อ๋อ แต่เอาแต่ก่อนคุณดูแลเหรอครับ
เจ๊ไป
โอ้
เอาก็หมายถึงหมายถึง
อ๋อแต่ก่อนคุณดูแลใช่ไหมนั่นนั่นนั่นจะไปดึงรถเข็นอีกโอ้โห นักเลง เอาเราไปดูนะครับว่าเขาจะ ปรับความเข้าใจกับชื่นใจได้ไหมครับในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ